สวัสดีครับผม วันนี้กลับมาอีกครั้งกับเกม door เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเกมประตูนะครับ กลับมาอีกครั้งกับเกมประตู ที่เรารักนะ <laughs> มาโหลดเกมกันเลยดีกว่า โอเค loading progress หวังว่าจะเซฟนะ ต้องเซฟนะ ต้องเซฟนะเฮ้ย เซฟไหมเซฟไหมเซฟนะครับผม ถ้าเกิดจะไม่ผิดเนี่ย คือเราปลดล็อกประตูนี้เรียบร้อย แล้วก็ปลดล็อกประตูตรงนี้ เรียบร้อยนะครับสองประตูนี้เราปลดล็อกแล้ว ที่เหลือคืออันนี้ กับอันนี้นะครับผม ส่วนไอเนี่ยไออีก2อันเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าเรามาเปิดอันนี้ก่อนเลยดีกว่า เห็นแล้วดูแบบ อยากเปิดจริงๆมา อุ้ย โอ้โห ประตู โอ้โห เสียงประตู โอ้ ไอ้ยา เสียงประตู ไอ้ยา ประตูแบบประมาณประตูเหล็กอะฮะ แบบประตูเหล็กแข็งๆ ออกประตูหมายเลข1อ๋อ เฮ้ย มันมีเสียงเหมือนน้ำด้วยอะ เฮ้ย เนี่ยดูนะ เนี่ยมีเสียงเหมือนน้ำฮะ เฮ้ย เสียงเหมือนเราอยู่ในเรือ เนี่ยมันมีแบบหน้าต่างเหมือนเรือฮะ ดูดิ มีหน้าต่างเหมือนเป็นเรือเลย เนี่ยดูดิ เฮ้ย เจ๋งเจ๋ง ว่าแต่เกมนี้ก็ยังไม่มี setting ให้ปิด ให้ปิดเพลงนะครับผม ยังไม่มีให้ปิดเพลงเลย ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ผมอาจจะแบบไปกดอะไรผิด มันอาจจะมีแหละ แต่ผมอาจจะไม่สังเกตนะฮะ เอาเป็นว่าให้ออกประตูหมายเลข1ง่ายๆเลย เอ้ย ไม่ใช่ดิ อ๋อ ให้ออก ประตูสี R R คือ red red R คือ red ว้า เฮ้ย เสียงมันแบบเหมือนประตูขึ้นสนิมอะฮะ ประตูเหล็กใหญ่ๆขึ้นสนิม โอเค แล้วก็เป็นทางเดินอย่างนี้ โอเค เป็นทางเดินลงมา อุ้ยยา เฮ้ย เอาว่ะ เราน่าจะอยู่ใต้น้ำนะตอนนี้ ออกประตูสีหนึ่ง สีหนึ่ง สีหนึ่งหรอ สีหนึ่ง สีหนึ่งนี่มันสีอะไรฮะ สีแดงปะ อ่ะใช่ด้วย อ้าวสีหนึ่งคือสีแดง โอเค โอเคงั้นสีหนึ่งคือสีแดงสินะ ไปเราเดินกันต่อ เหมือนเราจะดำดิ่งลงไปเรื่อยๆเลยนะครับเนี่ย เสียงมันเริ่มน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆแล้ว นะ ออกประตู สี Y Y นี่ yellow แต่มันมีตัวอักษร Y ด้วย สี ถ้ามันบอกว่าสีเนี่ย แสดงว่าเราต้องออกสี เพราะฉะนั้นไม่ใช่ตัว Y ว้า easy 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 ไปเราลงไปเรื่อยๆ ลงไปลึกๆเรื่อยๆเลยนะฮะ ลงไปเรื่อยๆ มีอะไร อันนี้อะไรเนี่ย เครื่องอะไรเนี่ย มันคือเครื่องอะไรอะ เครื่องอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ออกประตูสีห้า ออกประตูสีห้า อ๋อ นี่ปะมันมีไอ้นี่อยู่อะ แต่ผมจะนับยังไงวะเนี่ย สี่ห้า สี่ห้านี่นับยังไงวะ มันนับแบบแถวแบบนี้ปะหรือมันนับแบบแถวนอน แถวแนวนอน หรือแถวแนวตั้ง มันนับยังไง มันนับจากล่างขึ้นบนหรือ มันนับซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้าย เดี๋ยวก่อน ผมเริ่มงง มันนับยังไง กด interact ได้ไหม กดไม่ได้ กดไม่ได้เลย สีห้า color ห้า หรือว่ามันสีอันไหนมีห้าปะ สีเขียวมี1 2 3 4 5 สีเขียวมีห้า สีแดงมี1 2 3 4 5 6 สีแดงมี6แล้วก็สีเหลืองมี1 2 3สีเหลืองมี3สีฟ้ามี4งั้นน่าจะเป็นสีเขียว งอบหล่อเท่หล่อเท่ แต่ผมไม่ชอบเสียงเลยเสียงมันดูน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ย Door ออกประตูสี error อีกแล้วมาอีกแล้วไอสี error เนี่ยผมเกลียดมากเลย Door ตัวอักษรเป็นสีแดงเพราะฉะนั้นต้องออกสีแดง easy ไปเดินกันต่อฮะ เฮ้ยมันเริ่มไม่ยากแล้วนะหรือผมฉลาดวะ <laughs> ไม่แน่ใจละเริ่มชมตัวเอง ออกประตูสี R สี R โอ้โห เล่นกับสมองผมแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว มันเป็นแบบ เฉดสีเลยอ่ะมันคงจะแบบ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห สี R คือสี red ฮะ red เนี่ย ยังไงนะ คือมันเป็นเรื่องของการผสมสีละ อันนี้ผมไม่รู้อ่ะ อันนี้ผมไม่รู้ ผมขอคิดก่อน ผมคิดไม่ออกจริงๆอ่ะ อันนี้ผมยอมเลย ผมขอไปเปิด Google เลย
2 hours later.
โอเคนะครับ หลังจากที่ผมเนี่ยไปค้น Google มานะครับผมก็ยังไม่รู้อยู่ดี แต่ที่รู้คือสีแดงบวกกับสีเหลืองเนี่ย จะได้เป็นสีส้มแน่นอน อันนี้เรียนมาตั้งแต่ประถมแล้วนะครับ แล้วก็อันเนี้ยไม่มีสีส้ม เพราะฉะนั้นตัดสีเหลืองไปเลย ต่อไปนี้น่าจะเป็นสี เกมนี้ถ้าเกิดคนตาบอดสีมาเล่นนี่มันจะเป็นยังไงอะฮะ <laughs> อันนี้เนี่ยมีสีครีมกับ อันนี้น่าจะเป็นสีแบบม่วงๆ อันนี้สีเหลือง อันนี้สี ม่วง คลึ้มๆ ออกสีแดง ผมว่าอันนี้ โอ้โห โอ้โห มา speedrun กันต่อฮะ มาต้องวิ่งใหม่เลย เยี่ยมเลย ต้องวิ่งใหม่ โอเค กลับมาอีกครั้งฮะ ทีนี้เรารู้แล้วว่า ไม่ใช่อันนี้แน่ๆ ไม่ใช่อันนี้แน่ๆ ถ้าไม่ใช่อันเนี้ย ผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าตัวเองตาบอดสีหรือเปล่า แบบคนดูที่ ตาบอดสีอาจจะมองไม่เห็น อาจจะมองไม่เหมือนกันนะฮะ คือแบบอันนี้มันเล่นเรื่องสีอะ ซึ่งแบบ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แถมการดูมันก็แบบงงๆด้วย อันเนี้ยสีเหมือนเป็นสีครีมอะ อันนี้สีชมพูฮะ อันนี้คือสีอะไรวะ สีแดงใช่ไหม น่าจะสีแดงเนาะ แล้วก็อันนี้สีเหลือง สีเหลืองอะ มันได้สีเหลืองเหรอ มันเป็นการเอาไฟมาส่องนะฮะ เหมือนกับเอาไฟมาส่อง ซึ่ง ตัดอันนี้ทิ้งไป ตัดอันนี้ทิ้งไป ถ้าไม่ใช่อันเนี้ย ผมคิดว่า ไม่รู้เหมือนกันอะ ผมลองอันนี้อะ ถูกด้วยเฮ้ย เดี๋ยวอันนี้มันสีอะไรกันแน่เนี่ย โอเคช่างมันนะฮะไม่ว่ามันจะสีอะไรก็ตามช่างมัน แต่ตอนนี้เสียงเริ่มดังขึ้นแล้วนะฮะเสียงเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเราลงมาลึกขึ้นอะไรอีกเนี่ยโอ้โห ออกสีเหลือง แม่จะโว้ยสีเหลือง โอ้โหผมจะไปมองทันเหรอเนี่ย โหเริ่มยากอันนี้สีเขียวปะ ผมไม่รู้อะผมอาจจะตาบอดสีก็ได้อะใครจะไปรู้อะ อันนี้สีอะไรอะมองไม่ทันอะมันแบบสีแบบ อันนี้สีอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะอันนี้สีแบบน้ำตาลน้ำตาล อันนี้ก็สีน้ำตาลผมว่าผมตาบอดสีแน่เลย อันนี้สีเหลืองปะ เอออันนี้สีเหลืองจริงด้วยโอเค ผมเริ่มคิดว่าตัวเองตาบอดสีแล้วฮะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่มันเกมทดสอบคนตาบอดสีแน่เลย ออกประตูสีแดง สีแดง โอ้โหแล้วดูแต่ละประตู ตรงนี้มีที่นั่งด้วยนั่งได้ปะนั่งสบาย นะครับ ออกประตู สีแดง สีแดง สีแดงคือเรด แล้วดูแต่ละอันดิ คุณดูแต่ละอัน เอ๊ะหรือว่าผมเริ่มคิดออกแล้ว มันคือการผสมสีหรือเปล่า มันน่าจะทดสอบเราว่าให้ผสมสีอะไรเงี้ย ถ้าเกิดใช่อ่ะ ถ้าเกิดสีเหลืองบวกสีเขียวบวกสีน้ำเงิน สีเหลืองบวกสีน้ำเงินบวกสีเขียวมันจะเป็นไง ผมขอไป search Google อันนี้ผมยอมอันนี้ผมยอม แต่ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับสีแดงมันเป็นแม่สี ซึ่งเท่ากับว่ามันไม่มีสีไหนที่สามารถสร้างสีแดงได้เลย โอเคผมเริ่มงงแล้วอันนี้ผมเริ่มงง ถ้าเกิดว่ามันสร้างสีแดงไม่ได้แล้วมันจะมีไอ้นี่ทำไม แล้วมันจะมีตัวอักษรด้วยทำไมเดี๋ยวก่อนนะ G B Y อันนี้ G R B อันนี้ Y G R อันนี้ B Y R ผมว่าตัวอักษรไม่น่าเกี่ยวเพราะว่า ผมหาความเชื่อมโยงเกี่ยวกับตัวอักษรไม่ได้เลยอะ น่าจะเป็นที่สีมากกว่า อันเนี้ยมันมีสีแดง3อันเลยอะ เนี่ยมันมีสีแดง3อันหมดเลย ผมไม่รู้เลย เดี๋ยวก่อนนะ R เท่ากับสีเขียว B เท่ากับสีเหลือง Y เท่ากับสีฟ้า ส่วน G เท่ากับสีแดง ทั้ง3ประตูนี้ เอ้ย ทั้ง4ประตูนี้ มีอักษรที่ไม่ซ้ำกันเลย มีสีด้วย มีสีที่ไม่ซ้ำกันเลย มันก็ไม่เชิงซ้ำ มันก็ซ้ำแหละ แต่คือแบบมันเป็น pattern ที่แตกต่างกันไม่เหมือนกันเลย <laughs> ผมก็ยังงงอยู่ดีเดี๋ยวก่อน เอ้ย งงโว้ย ผมไม่อยากเริ่มใหม่เลยอะ โอ้ย ผมเริ่มงงแล้ว ผมว่าต้องมีคนคอมเมนต์แล้ว อาจจะมีบางคนรู้แล้วนะฮะตอนนี้ แต่คือผมยังงงอยู่ ผมไม่อยากเดินใหม่ด้วย ผมขี้เกียจแล้วอะ ผมขอเลย ผมขอดูเฉลยเลย ผมขอดูเฉลย มันมีไอ้นี่เฉลยอยู่ ผมขอแค่รอบเดียว รอบเดียวพอ อ่ะ ผมขอรอบนี้นะ ผมขอร้องเลย
2 hours later.
โอเคทุกคน โอเค ผมไปดูเฉลยมาละ เขาบอกว่าไอ้สีเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ย อันเนี้ย คือสีแดง ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันทำไมมันถึงเป็นสีแดง มันอาจจะผสมสีกันหรืออะไร แต่ช่างมัน มันคือสีแดง มันก็ออกไป เออ นั่นแหละ เสียงเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆฮะ มา ต่อไป อันนี้ผมพอเข้าใจอยู่ ออกประตูสีฟ้า บลู อันเนี้ยมันเป็น เขาเรียกอะไรครับ ผมไม่รู้จะพูดยังไงดี มันเป็นเหมือนกับโค้ดเฉดสีที่สร้างขึ้นมา แบบเวลาเราจะแบบใช้เฉดสีอะไรใช่ไหม มันก็จะมีโค้ดอันเนี้ยขึ้นมา มันเป็นโค้ดเฉดสีในคอมพิวเตอร์ฮะ มันจะแสดงเฉดสีแบบให้เรารู้อะ ซึ่งสีฟ้าผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมไม่รู้ว่าเกมเนี้ย คือเกมนี้มันเป็นเหมือนกับเกม outside game อะฮะ คือเกมที่เล่นนอกเกมก็ประมาณนั้นอะงั้นผมขอไปดูก่อนแล้วกันว่าไอ้สีฟ้าเนี่ยมันเป็นไง โอเค เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ เดี๋ยวผมต้องเปิด Google อีกแล้ว โอ้ เปิด Google บ่อยมากเลยเกมนี้ โอเคนะครับผม หลังจากที่ผมเนี่ยเสียเวลาประมาณ 10 ปีนะครับ ในการหาเฉดสี สรุปคือเฉดสีฟ้านะครับ แบบมันประมาณแบบฟ้ามืดมืดนะฮะ สีแบบน้ำเงิน ประมาณนั้น สีน้ำเงินนะครับ สีคือ color code คือ 0 อันนี้ 0 0 0 8 5 8 ทุกคนลองเขียนใน Google นะฮะ หรือ Safari หรืออะไรก็ได้ ลองเขียนว่า hashtag 0 0 0 8 5 8 แล้วมันจะเจอสีฟ้าเว้ย ซึ่งผมทำอย่างนั้นกับทุกอันเลย ทุกอันเลย ผมทำแล้วผมก็หาว่าอันไหนมันจะได้สีฟ้า สรุปคืออันเนี้ยได้สีฟ้า เพราะฉะนั้นก็ถูกต้องนะครับผม ถูกต้อง โอเค โอเค easy easy ไม่ได้ยากขนาดนั้นอันนี้ ต่อไป ไอ้ยา ออกประตู error อีกแล้วผมเกลียด error อันนี้อะไรเนี่ย เป็นเหมือนกับปริศนา puzzle อีกแล้ว อีกแล้วนะครับอีกแล้วย้ำว่าอีกแล้ว อีกแล้วนะโอเค อันนี้คืออะไร มีอันนี้เป็นสามเหลี่ยม1อันสามเหลี่ยม2อันสามเหลี่ยม3อันแล้วก็สามเหลี่ยม4อัน อ๋อเป็นเกมแบบให้ดูว่าอันไหนจะไปแบบถึงอันนี้ใช่ไหมโอเคมีสีฟ้าเขียว เหลืองแล้วก็น้ำเงิน โอเคงั้นเดี๋ยวขอลองไล่ก่อนนะดูหน่อยสิ อ๋อฮะเริ่มตั้งแต่ไออันหนึ่ง อันหนึ่งไม่ใช่ อันสองล่ะอันสองล่ะ อันสองอันสองก็ไม่ใช่อันสาม อันสามใช่ เท่ากับว่าสามเหลี่ยมสามอันถูกต้อง แล้วสามเหลี่ยมสามอันมันถูกต้อง แล้วคือยังไงวะ เดี๋ยวก่อนยังไงวะเนี่ย สามเหลี่ยมสามอันถูกต้อง แล้วยังไง แล้วยังไง โอเค เฮ้ยผมรู้สึกแบบไอเนี่ย ปวดใจกับเกมนี้จริงๆ โอเค search Google อีกรอบแล้วเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังว่ามันยังไง เฉลยภายใน3 2 1โอเคทุกคนหลังจากที่ผมเนี่ย ได้ทำการค้น Google มันยาวนานกว่า ครึ่งชั่วโมง ผมไม่รู้อะไรเลยผมไม่ได้อะไรเลย ไอสามอันเนี่ย ผมไม่ได้อะไรเลยฮะ เท่ากับว่าอะไรรู้ไหมเท่ากับว่าผมต้อง ไอ้นี่เอง โอ้ พระเจ้าช่วยต้องเดาเองเว้ย แต่สิ่งที่ผมรู้คือมันคือ color number หรือก็คือหมายเลขของสี หรือเปล่าไม่รู้นะฮะอาจจะมีผู้รู้มาตอบในคอมเมนต์ ซึ่ง ไอสีเนี่ย มันยังไงกันแน่ ไอ G อ่ะ คือ red คือสีแดง อันนี้สีเขียวอันนี้สีนี่ สีฟ้าแล้วก็มีสี เหลือง โอ้ย แต่สีแดงเรารู้แล้วว่าสีแดงคือ1ถูกไหมสีแดงคือ1เพราะนั้นตัดสีแดงออก เหลือแค่ไอ้3สีเนี่ย มันจะต้องมีสักอันที่เป็นสีที่3โอ้โหยากละ เอาไงดีเนี่ย ผมจะเสี่ยงดวงเลยนะ เสี่ยงดวงเลย อ่ะ จ้ำจี้มะเขือเปาะแปะปะเทาะหน้าแว่นพายเรืออกแอ่นอาบน้ำท่าไหนอาบน้ำท่าวัด เอากระจกที่ไหนส่องเยี่ยมเยี่ยมมองมองนกขุนทองร้องฮู้ อันนี้ โอ้โห
You didn't have to cut me off. Make out like it never happened and that we were nothing. And I don't even need your love, but you treat me like a stranger and that feels so rough. No, you didn't have to stoop so low. Have your friends collect your records and then change your number. I guess that I don't need that though. Now you're just somebody that I used to know. Now you're just somebody that I used to know. Now you're just somebody that I used to know.
Now and then I think it soon be over. But I made believe it was always something that I'd done. But I don't wanna live that way, reading into every word you say. You said that you could let it go, and I wouldn't catch you hung up on somebody that you used to know.
But you didn't have to cut me off. Make out like it never happened and that we were nothing. And I don't even need your love, but you treat me like a stranger and that feels so rough. No, you didn't have to stoop so low. Have your friends collect your records and then change your number. Guess that I don't need that though. Now you're just somebody that I used to know. Somebody I used to know. Somebody that I used to know. Somebody I used to know. Somebody that I used to know. I used to know. That I used to know. I used to know somebody.
อ๋อ เข้าใจละ อ๋อ แค่นี้เอง มันแค่นี้เอง มันแค่นี้เองครับทุกคน มันง่ายมากอะแต่ผมคิดไปเยอะอะคิดเยอะจนแบบ คิดเยอะจนลืมอะจนลืมว่าแบบ มันควรจะเป็นยังไงอะ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเลยนะ อันเนี้ยคือ red อันนี้คือ green อันนี้คือ blue และอันนี้คือ yellow มันบอกว่าอันที่3อ่ะถูกต้อง ก็เรียงง่ายๆเลย red คือ1 green คือ2 blue คือ3และ yellow คือ4แค่นี้ง่ายมาก <laughs> แต่ผมคิดไม่ทันคิดไม่ได้ แค่นี้โอ้โห ง่ายมากอ่ะไปเรียนต่อ เอ้า เอาหมดแล้วเหรอ เอ้า โอเค โอเค โอ้ยในที่สุดเราก็ผ่าน ด่านประตูเรือนะครับผมจะเรียกว่าประตูเรือแล้วกันนะ ด่านประตูเรือตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นด่านแบบด่านประตูหินอะไรเงี้ยไม่ใช่นะมันคือด่านประตูเรือ โอเค เราผ่านมา3อันแล้วนะก็จะขึ้นแล้วนี่สีแดงเขียวแล้วก็สีชมพูนะครับ โอ้เราผ่านประตูอันนี้ อันนี้แล้วก็อันนี้ละ โอเค โอเคผมรู้สึกว่าผมอัดมานานแล้วนะครับผมครึ่งชั่วโมงละ ไม่รู้ว่าตัดจะเหลือเท่าไหร่นะครับผมแต่เอาเป็นว่า part นี้ก็ขอ จบกันไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเจอกัน part หน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกัน